สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มจะนอน จะมานำเสนอวิธีการทำแชทบอทด้วย DialogFlow โดยแชทบอทของเรามีชื่อว่า Vaccine Check ในส่วนของที่มาและความสำคัญของแชทบอท Vaccine Check นี้ ก็เนื่องมาจากในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน มีประชาชนจำนวนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการไปรับวัคซีน เช่น เกิดอาการแพ้ เกิดผลข้างเคียง หรือแม้กระทั่งเสียชีวิตหลังจากได้รับวัคซีนด้วยโรคประจำตัว ดังนั้นเราจึงจัดทำแชทบอทนี้ขึ้นมาเพื่อให้ความรู้ และคำแนะนำในการปฏิบัติตนของผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่เชื่อถือได้ เพื่อสร้างความสบายใจแล้วก็ความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่ใช้งานได้ค่ะ ในส่วนของวัตถุประสงค์ในการจัดทำแชทบอทนี้คือ หนึ่ง เพื่อศึกษาการใช้โปรแกรม DialogFlow ในการจัดทำแชทบอท สอง เพื่อพัฒนาแชทบอทให้ใช้งานได้ตรงตามวัตถุประสงค์ สาม เพื่อพัฒนาแชทบอทสำหรับสร้างความมั่นใจในการไปรับวัคซีนแก่ผู้ใช้งาน สี่ เพื่อพัฒนาแชทบอทสำหรับอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตค่ะ
ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้งาน DialogFlow นะคะ ก่อนอื่นให้เข้าไปที่เว็บไซต์ DialogFlow แล้วเลือก Agent ที่ได้สร้างไว้แล้ว หลังจากนั้นทำการสร้าง Intent ใหม่ โดยการกดปุ่ม Create Intent ค่ะ ทำการเพิ่มคำถามในส่วนของ Training Phrase และเพิ่มคำถามที่คิดว่า User จะป้อนเข้ามาเป็น Natural Language ให้ได้มากที่สุดเพื่อความแม่นยำของการ Response ค่ะ ป้อนข้อมูลการ Response เป็นทั้งแบบ Text Response และ Media โดยผ่านการ Add Response ในรูปแบบของ Custom Payload ค่ะ
สิ่งที่พัฒนาเพิ่มเติมในแชทบอทนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นการ add response แบบ image ค่ะ คือการโต้ตอบกับ user โดยการใช้รูปภาพค่ะ โค้ดที่เราใช้นะคะ ก็จะเพิ่มไปใน custom payload โดยใช้โค้ดดังต่อไปนี้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการ add response แบบ sticker ค่ะ โดยการ add response แบบ sticker นะคะ เราก็จะเพิ่มโค้ดผ่านตัว custom payload เช่นกันค่ะ ค่ะ แล้วต่อมานะคะก็จะเป็นการเชื่อมโยงกับตัว ไลน์ ด้วยการ integration แล้วก็กดปุ่ม ไลน์ หลังจากนั้นก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ก็เป็นอันเสร็จการทำแชทบอทค่ะ
ขั้นตอนการเชื่อมต่อ ไลน์ Chatbot ใน DialogFlow นะคะ หนึ่ง เข้าไปที่ Developer Console เพื่อสร้างช่องทางที่จะเชื่อมต่อ เลือก Login เพื่อเข้าสู่ระบบที่ต้องการจะเชื่อมต่อกับ DialogFlow ค่ะ สอง คลิกที่ปุ่ม Create New Provider สร้าง User Line สำหรับบอท สาม ตั้งชื่อ Provider แล้วคลิกปุ่ม Create เพื่อสร้าง Provider ของเรานะคะ สี่ ใน List Provider ทั้งหมด ให้คลิกเลือก Create Channel ที่ Messaging เอ พี ไอ ค่ะ หลังจากนั้นทำการกรอก App Name App Description Email และ App Icon ของบอท จากนั้นคลิก Confirm ค่ะ ห้า นำข้อมูลที่อยู่ใน ไลน์ Developer มากรอกให้ครบตามที่กำหนด เพื่อเชื่อมต่อ ไลน์ Chatbot เข้ากับ Dialogflow เริ่มจากการใส่ Channel ไอ ดี และ Channel Secret หลังจากนั้นก็นำ Channel Access Token ใน ไลน์ ไปกรอกใน Dialogflow โดยการกดที่ Issue ก่อน จากนั้นเลือก Zero Hour แล้วกด Issue Line จะแสดง Channel Access Token ให้ค่ะ หก เลือก Edit ตรง Auto Reply Message แล้วเลือก Disable Auto Response ค่ะ เจ็ด เลือก Verify Webhook ยู อาร์ แอล แปด กด Start เพื่อเริ่มเชื่อมต่อ Dialogflow กับ ไลน์ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
ตัวอย่างการโต้ตอบของแชทบอท Vaccine Check นะคะ การโต้ตอบของแชทบอทเนี่ยจะมีการให้ความรู้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวให้ไปรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วก็ยังมีการให้กำลังใจปลอบประโลมต่อผู้ใช้งานด้วยข้อความที่เป็นกันเอง เพื่อไม่ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าคุยกับบอทอยู่ค่ะ ตัวอย่างเช่นเมื่อผู้ใช้งานเนี่ยบอกว่าสวัสดี บอทก็จะให้ผู้ใช้งานระบุโรคประจำตัวของผู้ใช้งานค่ะ แล้วก็บอทเนี่ยก็จะให้ข้อมูลพร้อมกับลิงก์วิดีโอของแพทย์ที่มีการตอบคำถามโรคนั้นอย่างละเอียด เมื่อผู้ใช้งานชวนคุยนะคะ บอทก็จะตอบเป็นข้อความที่เป็นกันเอง เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยรู้สึกสบายใจในการรับวัคซีนค่ะ